ลูกปวดท้องแบบนี้ระวังเป็นลำไส้กลืนกันนะคะ ภาวะลำไส้กลืนกันนะคะ เป็นภาวะฉุกเฉินที่เกิดจากการที่มีลำไส้ส่วนหนึ่งนะคะ เข้าไปอยู่ในลำไส้ส่วนที่ปลายกว่า หากมีลำไส้กลืนกันนานๆ จะทำให้เกิดภาวะขาดเลือดและเกิดลำไส้เน่าได้ค่ะลำไส้กลืนกันนะคะ พบได้ตั้งแต่เด็กอายุ 3 เดือนถึง 2 ปีค่ะ โดยไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนของโรคนี้ อาการนะคะอาจจะสับสนกับภาวะลำไส้อักเสบทั่วๆไป 1. มีร้องไห้งอแงกระสับกระส่าย อาจมีงอเข่าเข้าหาตัวทั้งสองข้าง เป็นพักๆ จากอาการปวดท้องเป็นช่วงๆค่ะ 2. มีท้องอืดอาเจียนร่วมด้วย โดยอาเจียนช่วงแรกอาจจะเป็นนมหรืออาหารที่กินเข้าไป ช่วงหลังเมื่อมีการอุดตันของลำไส้มากขึ้น อาจจะอาเจียนเป็นสีเหลืองหรือสีเขียวของน้ำดี 3. เมื่อมีการอุดตันของลำไส้เป็นเวลานานอาจทำให้ลำไส้ขาดเลือดทำให้ถ่ายอุจจาระเป็นเลือดสีดำคล้ำมีมูกปน ช่วงหลังอาจจะเริ่มมีไข้และซึมลงค่ะ หากมีอาการที่สงสัยลำไส้กลืนกันต้องรีบพามาพบแพทย์นะคะ